มาริโอ้เมาเร่อน้อย ถูกทักว่าอ้วนขึ้น โดนบูลลี่รูปร่าง แฟนสาวจันจิเคลียร์แทนออกโรงป้องหวานใจ ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอ้เมาเร่อนะครับ ถูกชาวเน็ตตั้งกระทู้ทักเรื่องปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนขึ้นหน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนา แถมดูทรงแล้วเป็นคนอ้วนง่ายด้วย ประมาณว่าไม่ดูแลหุ่นและรูปร่างของตัวเองเลย ล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 หวานใจคุณมาริโอก็คือคุณจันจิจันจิรา ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงดราม่าแทนมาริโอว่า เป็นกระทู้ที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งยอมรับว่าฝ่ายชายแอบรู้สึกนอย ที่ผ่านมาพี่เขาทำงานหนัก แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรแบบเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงพักก็เลยได้กินได้เที่ยว ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟิตแล้ว เป็น plan ที่วางไว้แล้ว แต่บังเอิญว่าเป็นกระทู้ขึ้นมาซะก่อน แล้วเราก็ยัง confirm ว่าเขายังหล่อยังเป็นพระเอกเหมือนเดิม คุณจันจิก็ได้มาให้ข้อมูลประมาณนี้นะทุกคน แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย กดแท็กเพื่อนนะ คอมเมนต์กดแท็กเพื่อน คนที่ 3 คือคนที่หวังดีกับคุณว่าให้รักษาหุ่นหน่อย กดแท็กไปเลย ชุดน้องหมาน้องแมวสุดแสนน่ารัก อาหารน้องหมาน้องแมวสุดแสนอร่อย คลิกจัดไปให้ลูกของคุณเลยในตะกร้า กดไปเลย ถ้าคุณรักน้องจริง คุณต้องจัดให้ลูกของคุณ คลิกได้เลยในตะกร้า ดูรายละเอียดก่อนได้ จัดไป